นี่นะคะเพื่อนๆ มารดผักเก็บไข่ โอ้ย ดูนี่ โอ้ย นี่ ไม่อยากจะพูดนี่ น่าจะไปแล้วนี่ ดูดิ เนี่ย ดูดิ 10 กว่าบาท ต้นหนึ่ง ยายเห็นแล้วเมื่อกี้ หนอน เดี๋ยวให้ดู ได้เปิดกล้องปะ นี่ ตัวเนี้ย ตัวอะไรนะ ด้วงเหรอ เนี่ย โอ้ย จะได้กินไหมเนี่ย ดูอันนี้ก็น่าจะไปเหมือนกันละมั้งนี่ นั่น โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลย อยากจะร้องไห้ เนี่ย ตัวเนี้ยเพื่อนๆ ไม่เหลือเลย ผักยาย ต้นละ 10 กว่าบาทไม่เหลือสักต้น ส่วนอันนี้ก็หมด นี่ ดู นี่ <laughs> เพื่อนๆ เอ้ย เนี่ย หมด อุปสรรคเหลือเกิน ตอนแรกว่าตัวทาก ตัวทากยังไม่เท่าไหร่ โอ้ย นี่ หมด ตัวทากยังพอจับพออะไรได้ อันนี้อยู่ในดินใครจะมองเห็น แรดิชเริ่มจะได้กินแล้วนี่ โอ้ย หมดอารมณ์เลย จริงๆ จะมาเก็บไข่เก็บผัก จะไปทำอาหารเลี้ยงแขกนะเพื่อนๆ มาเจออันนี้ หมดอารมณ์เลย ส่วนตัวนี้นี่ดูดี อันนี้ไม่ได้ซื้อ อันนี้ในสวนยาย ยายไปเจอ ยายขุดมาปลูกนี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ว่าจะมารดน้ำผัก เดี๋ยวค่อยมาแยกกัน เดี๋ยวรอให้เลยวันนี้ไปก่อน วันนี้จะมีแขกอีก ช่วงเนี้ย เทศกาลเนี่ย นี่ยายขอรดก่อน ดูนี่ น้ำแห้ง เอ้ย ดินแห้งมากเลย ไปเก็บไข่ อยากจะร้องไห้ดังๆ เพื่อนๆ โอ้ย เสียดายเนาะ ยายไม่รู้ว่าตัวนี้เขากินผัก ตัวด้วง ตอนยายไปเอาปุ๋ยหมักมาน่ะ ในปุ๋ยหมักน่ะ ตัวด้วงเนี่ยเขาจะชอบอยู่ในปุ๋ยหมักเนาะ ตอนยายไปเอาปุ๋ยมาใส่เนี่ย ไปเอาดินน่ะ เห็นเยอะอยู่ แต่ยายไม่รู้ ถ้ายายรู้ยายเอาออกแล้ว ไม่รู้ว่าเขากินผักนะ ไม่เคยเจอเนาะ ยายก็เอามาใส่ในสวนแต่ก่อน แต่ว่าในสวนแบบว่าอาจจะพื้นที่มันใหญ่ เขาก็ไปหากินที่อื่นหรือว่ายังไงไม่รู้ แต่อันนี้โอ้โห น่าเสียดาย ผักกำลังสวยๆ เนาะ กำลังงาม ดูดิเนี่ย อากาศอุ่นๆ เนี่ย ดูดิ ตัวนี้เนี่ยพรวดพราดเลยเนี่ย เหลืออยู่แค่เนี้ย สองต้นก็เนี่ย โคราบี ถ้าไม่มีอะไรก็โต ส่วนตอนนี้ อันนี้มด กินราก <sighs> เหนื่อยใจ ดูอากาศอุ่นๆ เนาะเพื่อนๆ ดูหญ้าดิ เนาะ ปีนี้ไม่ได้เลี้ยงแกะอีกแล้ว ดูดอกไม้เชอรี่บานสะพรั่งเลยเพื่อนๆ ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้ เดี๋ยวยายพรุ่งนี้แหละ เดี๋ยวจะมาได้ลงสวนต่อ ช่วงนี้เนี่ย เลยวันนี้ไปก่อน <laughs> มีแขกมาเนาะ ดอกไม้ไอ้ดอกเหลืองๆ ก็เริ่มเหี่ยวละ เป็นไง ต้องออกเด้อวันนี้ เดี๋ยวก่อน <laughs> นี่ไงเพื่อน 3 วัน 9 ฟองนะคะ เหมือนเดิม ขยันขยัน โบนุ่นเจน โบจ้า นุ่นจ้า เจนจ้า มาสวัสดี FC แล้ว มา มาสวัสดี FC ก่อน มา มากับใคร มากับนุ่นนะ มากับกะตะ มาละมากับโบ <laughs> ดูอากาศ แต่หนาวนะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าร้อนเด้อนี่ ลมพัดเย็นนะ ยายมาเก็บไข่ ยังไม่รู้เลยว่าทำอะไรเลี้ยงแขก รู้แต่ว่ามีไก่ มีหมู มีปลา <laughs> เข้าสวนก่อน เหมือนยายนะ เวลาหิวข้าวเข้าสวนไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะ อันนี้ก็มีไก่ มีหมู มีปลา ตอนแรกว่าจะผัดเปรี้ยวหวานก็ โอ้ มันหลายอย่าง มาหกคนนะคะ นี่นายายมา ว่าจะมา จริงๆ ตอนมาเนี่ยว่าจะมาเอาต้นหอม <laughs> ไปทำผัดเปรี้ยวหวาน คิดไปคิดมา ไม่เอาเนาะ นี่ถั่วลันเตายาย โอ้ย แล้งนะเนี่ย ยายเกี่ยวหญ้าเมื่อกี้แห้งมากเลย แล้วพรุ่งนี้แหละยายจะมารดพงรดผักนะ มาอัปเดตสวนผักให้ดู นี่ ดูสตรอเบอรี่ก็เริ่มมองเห็นแล้วนะเนี่ย สตรอเบอรี่ก็เริ่มมองเห็นแล้วเนี่ย นี่เริ่มมาแล้ว เราอาจจะมาพรวนดินให้มันให้นั่นหน่อย ไอ้นั่นผักไอ้นั่นก็ยังไม่ถอนออกยังไม่หมดเลยนู่นตรงสตรอเบอรี่นะเนาะ ได้ยินเสียงนกไหม โอ้ย เพื่อนๆ <laughs> ธรรมชาติ อยากมานั่งเล่นในสวนมากเลย แต่ยังไม่ว่าง เฮ้ย เพื่อนๆ ใช่เปล่าเนาะ หน่อไม้ฝรั่งป่ะน่ะ ใช่ป่ะ เฮ้ย ไอ้ที่เห็นไม่ใช่ อันที่ใช่ไม่เห็น อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย มาแล้ว อันที่เห็นไม่ใช่ เห็นอันนี้นะ นึกว่าหน่อไม้ฝรั่ง ไม่ใช่ นี่เพื่อนๆ อู้หูหู มาแล้ว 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 มาแล้วนะคะ เคยเจอ อู้ นี่ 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 อากาศอุ่นๆ อย่างนี้พรวดพราดพรืดเพื่อนๆ แต่ว่าจะบอกว่าถ้าหนาวมาเขาก็ช้ำ เคยเจอช้ำทุกปีนะ ไอ้ที่โผล่ๆ มาเงี้ย ถ้าหนาวเขาจะช้ำเนาะ เฮ้ย ถ้าอุ่นๆ อย่างนี้นะเพื่อนๆ อีกไม่นานเกินรอ เอ๊ะ นี่ไง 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 ตัวนี้ช้ำเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ย เขา โอ้ย เดี๋ยวรดน้ำมันก็ เดี๋ยวก่อนเด้อ พรุ่งนี้มารดน้ำให้ เอ้ย เอ้ย มาแล้วนะคะ มาแล้ว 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 เห็นปะ นอนในการรูบับที่ยายกินวันนั้น เอามาดูนี่ นี่ รูบับ พูดถึงก็อยากอีกแล้วนี่ รูบับ เอ้ย ยายไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันแล้วนะเนี่ย 2 วัน 3 วันหรือเท่าไหร่เนี่ย มัวแต่วุ่นวายช่วงเทศกาลเนาะเพื่อนๆ เฮ้ย สตรอเบอรี่ก็ออกดอกแล้วเพื่อนๆ นี่ เฮ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ สตรอเบอรี่ออกดอกแล้ว โอ้ย แหม ไม่ได้เข้ามาแป๊บเดียว มีอะไรที่ตื่น แหม มองเห็นแล้วนะ สตรอเบอรี่ยาย วันก่อนมองไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย โอ้ย หนูดอกไม้ยังไม่ได้ขุดเลย ดอกไม้จะออกดอกแล้ว ไอ้ยะ นี่ ดอกไม้จะออกดอกแล้วยังไม่ได้ขุด ว้าย ดูกระเทียม กระเทียมก็โอ้โห อุ่นๆ พรวดพราดพรืบเลย นี่ตรงนี้ก็มองเห็นสตรอเบอรี่แล้วนะคะ ที่ปลูก ตรงโน้นยังไม่เห็นสตรอเบอรี่เลย ดินแห้งมากเลยเนาะเพื่อน เฮ้ย ไปไปไป ทำกับข้าวก่อน ทำกับข้าวเลี้ยงแขก เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกัน มันแดดออกมันก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันไม่อุ่นเท่าไหร่เด้อ มันไม่อุ่นเท่าไหร่นี่ บรรยากาศตอนนี้ไม่ได้เข้าสวนมาหลายวันแล้วเนาะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เมื่อวานก็ไม่ได้ถ่าย นี่ เดี๋ยวไปสำรวจผลไม้กันเนาะ ไปเพื่อนๆ ยายเอาผักอะไรล่ะไปเลี้ยงแขก ขอคิดก่อน ได้ถ่ายคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันก่อนมาขุดฟันสิงโต <laughs> มาขุดต้นฟันสิงโตไปแกงอ่อมนก โอ้ย แกงอย่างดี กินอย่างดี พูดอย่างดี โอ้ ตอนยายพูดยายจำได้อยู่ เมมโมรี่เต็ม ถ่ายถ่ายกินกินไปเมมโมรี่เต็ม โอเค ยายคิดว่ายายต้องไปลบคลิปไอ้ที่ถ่ายกินทิ้งแน่เลย เพราะว่าเขาบอกว่าเต็มให้เราลบทิ้ง เออ คิดว่าตอนนั้นแหละ อดเลย สุดยอดเลย ต้นหอมกระเทียมนี่เขาก็ใหญ่นะเพื่อนๆ วันก่อนยังเล็กๆ อยู่เลยนี่เนาะ ในไอ้ที่ขุดหลาย ยายจะ โอ๊ย เดี๋ยวไปเอาอะไรมาขุดไปสักต้นหนึ่งก่อน ไปผสมผสมกัน เฮ้ย ตำไอ้นั่นให้เขากินดีกว่า ตำแตงใส่แครอท เออ เนาะเพื่อนๆ โอ้ย มีดไม่รู้อยู่ไหนเพื่อนๆ เอาไปอย่างนี้เลย หามีดไม่เจอ โอ้ อันนี้ต้นใหญ่ แต่ไม่ยาว ต้นเบ้อเร่อเลย ไป นี่ ทำอาหารให้แขก <laughs> มา เอาต้นหอม ตอนแรกไม่คิดเลย เอาไปด้วยนิดนึง เผื่อผัดเปรี้ยวหวานนะเพื่อนๆ นี่ ต้นหอมในตำนาน <laughs> ไป นี่ ได้ละ นี่